สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหวยฮานอยสูตร แยกน้อยจ้ะ3น้อย มีน้อยพิเศษจ้ะน้อยปกติแล้วก็ตามด้วยน้อย VIP จ้า แนวทางวันพุธวันที่17เดือน12จ้ะ2568จ้า สรุปแนวทางคนที่16กันก่อนเนาะ สำหรับน้อยพิเศษเด่น3กับ2ผลน้อยพิเศษจ้ะ173ล่าง48ล่าง48นี่พลาดไปจ้ะล่างบนมา173เข้า37จ้ะสำหรับน้อยพิเศษของเฮามาบน73ของเฮาได้37เน้นพิษโตจะเด่น3มา น้อยรอบปกติให้เด่น5กับ9ผลจ้า792ล่าง94 9บน9ล่างเนาะสำหรับรอบปกติจ้า จับคู่ได้บน92ตรงๆจ้า เด่น9มา ล่าง94นี่จับคู่พลาดไปเนาะเฉียดไปมีถึง93มา94โอ้โหน่าเสียดายเด่น9รุ่น9ของเฮามาเด้งๆจ้า2เด้งกันเลยทีเดียว จับได้แค่บนเนาะน่าเสียดายเสียดาย สำหรับน้อยรอบ VIP จ้า เด่น4กับ8ผล VP 032ล่าง44สำหรับ VP มาเบิ้ล44เนาะเด่น4ของเฮา VP มา2เด้งจ้า มาซะเบิ้ลเลยสิมาตัวอื่นกับบ่มาเนาะโอ้โหปาดมีแต่4เลยตัวนี้48 9 4 4 4 4เดินดีจ้ามื้อนี้3น้อยมาครบทุกน้อยเลยเนาะ4ของเฮา สำหรับฮานอย สูตรแยกน้อยของเฮามื้อนี้ปังจ้า เด่นมากครบทุกน้อยจับได้2น้อยจ้าเอามื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้า น้อยพิเศษแนวทางมื้อนี้เด่น8กับ7จับคู่8 0 8 1 8 2 8 3สำหรับเด่น7จ้า น้อยรอบปกติเด่น4กับ6 <coughs> 45 46 47 48จ้ะสำหรับเด่น6จับคู่6 7 8 6 9 6 0หน่วยสุดท้ายให้เด่น3กับ7หน่วยแรกกับหน่วยสุดท้าย7 0เนาะ VP เด่น3จับคู่3 4 3 5จ้ะ3 6 3 7 7 6 7 8 7 9 7 0สำหรับโตเน้น VP เน้น76 70 35 37ปกติเน้น60 68 45 47สำหรับน้อยพิเศษรอบแรกเน้น71 72เด่น8เน้นไป81 83มักตัวได้ชอบตัวได้ก็เปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะฮานอยลงให้2สูตรคือเก่าจะถ้าบ่มักแยกน้อยก็มีมัดรวมให้รับชมจ้ะหรือเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆทุกๆน้อยละกันเนาะขอให้ปังๆทุกๆแนวทางละกันจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมแนวทางใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้จะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจากแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง FC ได้รับชมทุกวันจ้าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของเราก็มีให้คือกันเนาะรัฐบาลไทยเมื่อวานลงให้2สูตรถือว่าปังสูตรแรกเนาะ บ่อยากพลาดกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า